แล้ว
มึงนี่บ้าโทรทัศน์บ้าทีวีเหลือเกินเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ไม่เอา
ไม่เอาเหรอ
เออ
ไม่ใช่เสือสั่งฟ้าเหรอ
ไม่เสือสั่งฟ้า
ไอ้นี่ไอ้เสือไอ้นั่นไอ้ไทย
ใช่ดูแลลูกกูแล้วกัน
ต่อไปเดี๋ยวกูจะดูแลให้มันเป็นอย่างดีเลย
ต้องกลายเป็นเสือร้าย ใครเราจะรู้ บอกกับ เพื่อนกูไอ้อีเกอ
ชวนกูไปเป็นโจรอีกแล้ว
พูดออกจากใจ ใช่เพอเจอ กูขอเสนอและเหนียวเน้น กูจะ ออกปน กูจะออกจี้ และออกปน ต้องกลายเป็นโจร จำเป็น
ทำไปเถิดเพื่อความอยู่รอดของพวกเราไป
พยาบาล รีบดูแลลูกพี่กูรีบไปเลยเพื่อน
ก็เป็นที่มาของในท้องเรื่อง น้ำใจพ่อนะครับ ฉากนี้ขอพาแฟนผู้ชมมาพบกับ ดาวยั่วหุ่นงามน้ำเพชร นี่ก็อายุแค่ 25 ปี ทางทีมงานกระต่ายขาวก็พยายามปลุกปั้นขึ้นมา จนเป็นดาวยั่วมาแรงดวงหนึ่งของวงการศิลปินนะครับ
กราบสุขสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวพานกระต่ายทุกท่านนะคะ นางตอแหลออกแล้วอย่าเพิ่งหนีกลับบ้านนะ พ่อฉันหลอกมา บรรดาพ่อแม่บอกนางตอแหล ออกแล้ว ทั้งนอกทั้งในใส่แนวตอแหลแจมแจวเลยเจ้า พูดกันละซื่อๆเขาเรื่อยแซ่ดับบันตอแรงคือเรา อ้าว
เออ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 
แม่ไม่น่ารีบหยุดเลยเนาะกันหลังเพลินเลย ฉันเองนะคะ มีชื่อว่าทองประกายค่ะหรือเรียกสั้นๆว่านอสอทองไม่ต้องต่อสร้อยข้างหน้านะเดี๋ยวจะเสียหาย ตอนนี้เนี่ยนะโตเป็นสาวเต็มตัวเริ่มมีความรักกับเขาแล้วสิตอนนี้ฉันแอบหลงรักผู้ชายอยู่คนหนึ่งมีชื่อว่าพี่เสือ ทุกวี่ทุกวันเนี่ยนะคะเป็นต้องไปเห็นหน้าพี่เสือทุกวันถ้าวันไหนไม่ได้เห็นหน้าแล้วก็วันนั้นนอนไม่หลับนี่ก็ได้เวลาแล้วเดี๋ยวจะไปหาพี่เสือตั้งใจจะไปบอกกับพี่เสือว่าเราเนี่ยแอบหลงรักพี่เสือเนี่ยมาตั้งนานแล้วเดี๋ยวรีบไปเลยจะดีกว่า มันนอกมันนอกส้มดาแมนคันทรี ลอซอไซตีกินแต่วิสกี้ค่ะ แกมาเล่นถั่วลิสงฟังหมอลำลาวลาวไม่เหมือนคนลาดพร้าวบ้านนอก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  บ้านนอกบ้านนอกบ้านนอกโอ้ยนอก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 
ไปแล้วครับทองพระกาย ไปหาเจ้าเสือ